ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนะอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทาง วอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวกำลังลำขอคนพองไหลลงยาวๆอยากขึ้นหัวใจผู้บ่าวอยากขึ้นหัวใจผู้บ่าวบอกทางสาวเราแล้วไปแก่ สาวไทย ใจสองคนนี้นั่นเอาผู้สาวแล้วเอาไป น้ำคงสิมาคนใจแต่จะได้มาเพียงเรากันไปบ่มีความหมายสิกันใจสองเราบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เรา สบายดีพี่น้องระยองสุขผู้สุขคนค่ะ เอาขอเสียงคนอีสานมากวนเลยค่ะ เอาขอเสียงคนหักแฟนเขาแน่ๆสุดยอด บุญมาสนอายคิดไปปวดดอกแด พ่อหักแท้แต่ว่าอายบ่สุดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาหักแฟนทนฟังว่าเขาเอิญไอเป็นพ่ออีนางต้องยิ้มค้างตกลงกลางทางเดินไอกับเขาหักกันมาแต่นานเนิ่นคงบาปเหลือเกินหากน้องจะเดินไปยังมา ลูกไรเด็กสาพันยาก็น่า น้องคงบ่อยากเป็นผู้ทำให้รังลาไอหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้มาหาทางลงทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าเสนออายหักไปกับบ่ดีให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไปเห็นหน้าแฟนอายน้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้นหักอายแต่น้องเฮ็ดบาปบ่ลง ขอบคุณบ้านฮักพี่วัดศิวดลด้วยนะคะพิเศษไปทางบ้านฮักปัญปันด้วยเด้อ
ขอเสียงทีมออนอัวกทมในอยเร็ว น่ารัก
ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดเถอะนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทาง ใจ เศร้าเสดอายหักไปกับบดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายน้องทำร้ายบ่ลง ถึงแม้นหักอายแต่น้องเห็นบาปบ่ลง
อยากรวบทีเดียวแล้วก็โพสต์ขอบคุณเลย ตั้งแต่หลังหมอชิตมานะคะ ปันเก็บรูปไว้อยู่ นี่นะคะ เดี๋ยว ปันจะขอบคุณทีละคน คนแรกเลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อเสถียรค่ะ ขอบคุณพี่ณัฐพงศ์นะคะ ขอบคุณพี่เจริญผลค่ะ เป็น FC ตั้งแต่ปันปันเขาใหม่ๆเด้พี่เจริญผลสุดยอด ขอบคุณพี่สมพงษ์ฟินแลนด์นะคะ 2,000 บาท ขอบคุณพี่สาวราพี่ปราณี 1,000 บาท ขอบคุณไปทางพ่อจงกลนะคะ 1,000 บาทค่ะ ขอบคุณไปทางแม่แหววกทมนะคะ 2,000 บาท ขอบคุณไปทางพี่สตอรี่ พี่ส้ม พี่พอวิทูลหรือพี่วิทูล พี่มุกดานะคะ รวบรวมกันได้ประมาณ 800 ค่ะ แล้วก็ คุณแม่สุจิตรา 2,000 บาทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จากคุณน้านะคะ ของน้องชายที่เคยมาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คุณประเทียน เอามาฝากขอบคุณมากๆขอให้ทุกคนเฮงๆร่ำๆรวยๆหวังสิ่งใดสมปรารถนา แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยบ่มีโรคมีภัยบ่เจ็บบ่จน